เด้อจ้า กุ้งจ่อมแม่พรเฮ็ดไว้นะ มื้อนี้สิกินห้าวนี่แหละจ้ะ ตักน้อยหนึ่ง น้ำมันลงน้ำ สิกินห้าวใดเอาตักเอาห้าวนั่นแหละจ้า วันนี้แม่พรสิใส่กระเทียมด้วยจ้า ใส่กระเทียม และหั่นตะไคร้ด้วยค่ะ สิกินซ้ำใดกะตักซ้ำนั่นจ้า อย่าสุแปงไว้เบิด เพราะว่ามันสิบูดสิเน่า ถ้าเฮากินบ่เบิดนะ กินเทื่อละน้อย แปงเทื่อละน้อย กะเฮาสิกินเบิดนั่นแหละจ้า เลยจ้า ก็ใส่บักเขือเหลืองเลยจ้า บักเขือหยังก็ได้จ้า ว่าแต่มันเหลือง บักเขือใหญ่ บักเขือเปราะ บักเขือคืนแฮ่งดีจ้า มันก็มีแค่นี้แหละเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็ใส่ผงชูรสจักหน่อยค่ะ อย่าใส่หลายเด้อจ้า ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยจ้า บัดนี้ตามด้วยข้าวคั่วเด้อจ้า ข้าวคั่วเฮาก็มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย บัดนี้ก็ปรุงคนให้มันเข้ากันเด้อจ้า นี่คือการแปงกุ้งจ่อมเด้อจ้า นี่จ้า กินกับต้มหน่อไม้เด้อจ้า กุ้งจ่อมเฮาอยู่เถียงไฮ่เถียงนา มีต้มหน่อไม้พร้อมเด้อจ้า นี่แหละจ้า แปงออกมากันนี่แหละจ้า มักพริกนี่เฮาก็หั่นใส่เด้อจ้า ใครอยากกินเผ็ดกินเค็ม แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กินกุ้งจ่อมค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า มากินนำกัน แซ่บเลยจ้า กุ้งจ่อมนะ แม่พรเฮ็ดเองจ้า แซ่บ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 มาเด้อจ้า กินอยู่เถียงนานี่ล่ะจ้า ต้มหน่อไม้ก็มีกินเด้อจ้า นี่คือผักกาดจองนะจ้า กินผักกาดจองนำก็ได้จ้า นี่ก็กระถินอ่อนค่ะ มาเด้อจ้า กินกุ้งจ่อมนำกันจ้า นี่แหละจ้า บาดนี้กัดบักพริกใส่เลยค่ะ